어서 오십시오. 최고의 서비스로 모시겠습니다.
단 귀신만.
안녕하세요 여러분 สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีโซซัง Channel ค่ะ วันนี้พบกับพาดัม เราก็จะพาทุกคนมาแปลประโยคในซีรีส์เกาหลี เรื่อง Hotel del Luna ค่ะ ใน EP ที่ 11 ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ เป็นแนวแฟนตาซีโรแมนติกคอมเมดี้ค่ะ อยากจะบอกว่าพระเอกกับนางเอกเคมีเข้ากันมากๆเลยค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูประโยคในซีรีส์กันเลยค่ะ
색깔이 푸른 바닷빛이네요.
응? 예쁘지?
예쁘네요. 슬프게.
ประโยคแรกพระเอกพูดว่า
색깔이 푸른 바닷빛이네요.
อ่านว่า 색깔이 푸른 바다빛이네요 แปลว่านี่มันสีครามอมน้ำเงินทะเลนี่ครับ 색깔 แปลว่าสี สีสัน 푸른 ย่อมาจาก 푸르다 ที่แปลว่าสีฟ้าอมน้ำเงิน ส่วน 바다 ที่แปลว่าทะเล 빛이네요 ไวยากรณ์ 네요 นะคะ ลงท้ายประโยคอุทาน ที่แปลว่าจังเลย นี่แหละ นี่ครับ โดยรวมนะคะ ประโยคนี้ก็จะแปลว่า นี่มันสีฟ้าอมน้ำเงินทะเลนี่ครับ ประโยคถัดมานะคะ นางเอกพูดว่า
응? 예쁘지?
อ๋อ 예쁜지 แปลว่า ใช่ สวยไหมล่ะ อ๋อ แปลว่าใช่ 예쁜 มาจาก 예쁘다 ค่ะ ที่แปลว่าสวย และไวยากรณ์สุดท้ายก็คือ 지요 แปลว่า ใช่ไหมล่ะ โดยรวมนะคะ ประโยคนี้จะแปลว่า ใช่ สวยไหมล่ะ ประโยคถัดมาพระเอกก็ได้ตอบกลับนางเอกว่า
예쁘네요. 슬프게.
ค่ะ ประโยคนี้อ่านว่า 예쁘네요 슬프게 แปลว่า ก็สวยครับ แต่ก็เศร้าด้วย ค่ะ ประโยคนี้ 예쁘다 แปลว่าสวย 네요 เป็นไวยากรณ์ลงท้ายคำอุทาน ส่วน 슬플 ย่อมาจาก 슬프다 ที่แปลว่าเศร้า เก แปลว่าอย่าง โดยรวมนะคะ ประโยคนี้ก็จะแปลว่า ก็สวยครับ แต่ก็เศร้าด้วย คำศัพท์ที่ได้จากการแปลประโยคนะคะ 색깔 แปลว่าสี 바다 แปลว่าทะเล 푸르다 แปลว่าสีฟ้าอมน้ำเงิน 예쁘다 แปลว่าสวย 슬프다 แปลว่าเศร้า เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกกันไหมเอ่ย คลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ 감사합니다.